กับตึงๆเขาแบบตึงๆ
ตึงๆครับตึงๆสัตว์
พี่แม่ก็ได้นะ ครับ
ได้เกี่ยวข่าวบ่ลูก
บ่รู้อ่ะย่าว่ายายนงบ่ไปคือทรงบ่ได้เกี่ยว
เอาติ
บ่รู้ว่ายายนงไปไปแล้วเพิ่นไปส่งนาอยู่เพิ่นไปส่งยาอยู่นาหรอแม่
ไม่กดอีกห้าแล้วสอยูทูบกูชอบมึงบอกกันนะ ช้างแม่มัน
แม่น
ใจเนี่ยแล้วแม่สิรู้บ่เนี่ย แล้วพ้นกลับบ้านยังนี่
กลับแล้วครับ
เอา เออแล้วยาไปเป่าอีหยัง
บ่รู้อ่ะย่าไปรอรถเกี่ยวมั้ง
เออเอาแต่
เนี่ย
อันบายบายก็ออกไปเบิ่งยายนะเด้อ
ครับย่าบอกอยู่
อ่ะแค่นั้นล่ะ
ครับ
ไปพร้อมกูหน่อยฝนจบไหม
อืม
นะกูพอดี
แล้วครบเลยนะ
เออ
สองสองคนจะใส่
อู้เนี่ยสามตัวได้ไหมเพื่อนตาเพื่อนตาวิ่งสามคนเลยเพื่อนตา เขาต้องบอกไทยเนี่ย
ไปปล่อยกูโฟน
เพื่อนตามันวิ่งสามคนเลยเพื่อนตา
ตัวแม่ทางแม่ง
เพื่อนตาเพื่อนตาเพื่อนตาเพื่อนตองจะดาวเพื่อนตา
ปั่นแม็กไม่ยหลอน
บักตาบักคุยกูชิดาว
กำลังมา
ดูเพื่อนตาดิเฮ้ดูเพื่อนตา
First blood.
เพื่อนตา
แตกหัวปะยิงเขาหัว
เย็ดเพื่อนตาเพื่อนตาชุบชุบ เพื่อนตาชุบว่ะ
คุณยิงเขาหัวแล้วมั้งแก
เอ้ยเพื่อนตามันเก่งว่ะ
Double kill.
เพื่อนตามันเอาเลี่ยงว่ะ
เอาเรื่องครับเอาเรื่องไม่ใช่เอาเรื่องครับ
เอาเลือดว่ะเพื่อนตาเพื่อนตาเอาเลือดอ่ะ
ไอสัตว์อยู่หน้า
มาตาม
อยู่ไหนอ่ะ
บนหลังคานู่น
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่บนหลังคา
ต้นหลังคานู่น
ไอ้ข้าไหน
อุ้ยของผมไปโฟโฟน
นี่นี่หลังคาเนี่ยตรง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ประเด็นว่าจำเป็นต้องเน้นโจมตี
Double kill.
Double kill
ยืนมึงยืนไหนฝน
ไอ้หมาเย็ด
มาเยอะ อะไรวะ
มาห
อันนี้ดีกว่าคุณจองคุณจองเล่นสกาคุณจอง
ยีด
เออกูพร้อมแล้ว พอเล่นกูบ่เล่นโจมตีครับ
เบเบยทับทิมกรอบ นี่อัดเสียงมันตะ
ออกกันเวทเลย ใช่
มันมีเสียงครับผมเลยรอ
ไม่ได้ออกกันเวท
เสียงเกมครับ
มันใช่ดิเออมันหูอยู่มันกันเวทแต่ว่ามันกันหูอยู่
เขาแบบตึงๆนะเพื่อนตะ เพื่อนตาขอแบบตึงๆนะเพื่อนตะ
เห็นบูเอชพีมาเดินโจมตี
อันนี้ยิงรอมันก่อนฮะทุกคน คนนะ
แปดเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวหัน
ขอแบบตึงๆนะเพื่อนตะ
ไม่ถึงเรื่อง
แม่งเล่นไปน้ำกันอุบหลุมอุบหลุมด้วย
โอ้แปดเปอร์เซ็นต์ไม่ได้หมายถึงเปอร์เซ็นต์เลือดไหม
เส้นแบตเลย
เอ้ยมันเอ้ยไม่ได้หมายถึงแบบอันเลือดเป็นหน่วยนะแต่แบบตีเป็นเป็นเปอร์เซ็นต์เลย
เพื่อนตาเพื่อนตาเพื่อนตามันเจ็บมันเจ็บ
แปดสิบอ่ะ เขาจะเข้าเปอร์เซ็นต์กัน
เพื่อนตามันเจ็บเพื่อนตา
แปดสิบอ่ะบ่แม่นแปด บ่แม่นเป็นผู้เลือดแปดหน่วยแต่ว่ามันเป็นแปดเปอร์เซ็นต์
เพื่อนตายิงมันอย่าอย่าพึ่งเพื่อนตาเพื่อนตา
เออคิดว่าเป็นเงินล้ำนะ ของอย่างนั้นหนักเลย
เพื่อนตาใจเย็นๆเพื่อนตา
ตอนนี้คือ
โดนหัวเราเพื่อนตาเพื่อนตา
เสียใจไหน
หลังหลังเพื่อนตาหลังหลังหลังชุบชุบชุบหน่อยชุบหน่อยชุบก่อนชุบก่อน ชุบมามาเออ
นั่งลงหมอบ
เพื่อนตาแม่งสุดยอดว่ะ
หมอบหมอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอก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 
มาดิเลย
เพื่อนตาแม่งเอาว่ะ
มาดิ โอ้
เพื่อนตากูจะแตกแล้วพี่
โอ้มานะเบิด
โอ้ยเหี้ย
เป็นแบบมา
โอ้ โอ้โดนนะนะนะโอ้ยแตกแตกแตกตายแตกตาย
ตอนนี้ตายมา เบิด
อีกตัวเดียวเพื่อนตา เพื่อนตาอีกสองตัวเพื่อนตา โอ้ยตายฮะ
อะไรอ่ะมันก่อนกูนะเนี่ย
ป๊าด
เฮ้ยแบบว่า
เฮ้ยยิงมันยิงมัน กูจะแตกแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
แบบว่าเขาทำติด
แตกแล้วไอสัตว์
เพื่อนตาเขาไม่โหดว่ะ
นั่นแหละมันกินดีจริงๆ อ่า
มาดิมาดิมาดิ
เพื่อนตาไม่ร้องไม่โหดว่ะเพื่อนตา
เหรอ
ใช่
เป็นทำไมล่ะครับ
เพื่อนตาไม่โหดว่ะ
ไม่ล่ะ
โหดไหม
โหดโหด
มันหากูได้ตัวเดียวมึงจะ
โหดเหรอ
โหดใช่
ทำอะไรตัวนี้
โหดตายก่อนเพื่อนนะ
ใช่
สามได้ตัวเดียวดีละ
เดี๋ยวจะพาบุกเพื่อนตา
ได้ตัวแล้วตอนนี้
ไปขึ้นมา
เอ้ยไหนนะอืม
เขาเล่นทางนี้เพื่อนตา ไม่รู้เรื่องหรอ
แล้วไปทักมาไหมแล้ว อ่อน มันพูดกันตอนแหละ เลือดเลือดมันเจอเลือดจากกูพอเครื่อง
โก้โก้โก้
ล้ำกูหัดล้ำอ่ะกูเลยล้ำเชียง
แตกแล้วตะ
เราล้ำทั้งอีไหน จะลิงก์เจอกูได้กูเชียง เลือดดี
เพื่อนตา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 ตรงนี้เพื่อนตา เพื่อนตาแตกเพื่อนตาโอ้โหทำไมหรอโหดเกินนะครับอืม ไม่ตึงอ่ะ
เรียนอ่ะไม่ได้แล้ว ไม่ว่าไม่ว่า
แต่เส้นเอ็นน่ะมันตึงเอง
โอ้ อะไรอย่างเงี้ย
แจ๋ว
แก้ว
เอาไปหำ ขอเวลาหาวิ เดี๋ยวคิดว่า ไม่ไหว
เพื่อนตาอยู่ไหนเพื่อนตาเพื่อนตาอยู่มาเลย
นี่ไง
เพื่อนตา
เฮ้ย เหลือคนเดียว
แตกแล้วครับเพื่อนตา
เหลือคนเดียวเอ้ยต๋อง
เอ้ยล้ำไปมานาเบิด
ใช่ เพื่อนตา เรียนว่ะเพื่อนตาเพื่อนตาไม่เรียนเหรอ
อะไร มานาเบิด
โอ้ล้มไหม
แต่ประมาณน่าเบิดที่กูตายมึง
เพื่อนตาไม่เรียนเหรอ
เอ้ยอยู่ไหนวะ อยู่ด้านล่างแน่นอนเลย คุณ
แน่นอนเลย
อันนี้เป็นมุกนะคุณโฟนคุณโฟนเป็นมุกนะฮะ
ตะกู
โอ้โหเสียชีวิตครับโอ้โห
จัดวันแบวตา โอ้ยัง
เซียนตองครับได้ เอ็ม วี พี ฮะเกมนี้
เหรอ
แน่นอนแน่นอน
ใช่
แน่นอน
แน่นอน เพื่อนปูนแม่งใจไว้เฮีย
สาด
ทำไมพูดไม่พอครับคุณตะ
โอ้
อุ้ยดอกบอก
มันเป็นสอรอเองครับ
ไปไปไป
แต่นะครับผมบอกแค่สอรอเอง
ไม่ได้
สอรอสันดาน <laughs> เกี๊ยว <laughs> คน ต่อกัน
อู้
เหลี่ยมมัน
บ่พร้อมบ่พร้อมเยี่ยมกู
เหลี่ยมมัน
ดูไหมนะครับคุณตาครับ
กูหัดเล่นแบบขายของพูดแล้วก็ฟาวซื้ออยู่กูหัดเล่นอยู่
มันเกิดก่อนตายเกิดได้ที่ก่อนตายเกิดมาก่อน
โก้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 
มาอยู่ไหนคุณตาคุณตามอยู่ไหน
กูที่เราตายเกิดแล้วกูตายที่ พี วี พี น่ะเพื่อนเพื่อน
แอบขึ้นขนาดเวลาแบบเรากำลังที่เกิดหาซื้อเลย
โก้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 สัตว์
ไม่หัดเลี้ยงมาหัดเล่นบ่
ทำไม่ได้นะ
โก้สักคนไหม
โอ้ยกูว่า
ทำเทเลวี
โอ้ยเมีย
ตอนนี้กูมีสองคลิปแล้วนะ ที่ยังไม่ลง
เรียบร้อยครับ
แม่พอเล่นกูเล่นเต็มทีครับ
เรียบร้อยครับผม
เป็นยังไงคุณต๋องเห็นลูกบอลมันไหม
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
โอ้โหเรียบร้อยครับคุณตักคิวหนึ่งตัวโอ้โห
เข้าไปแล้วครับ